ที่เข้ากองอ่ะนี่มา เป็นไงเวเนเข้ากองไงบ้างเวเนเป็นไงบ้างนางพญาไหม ตรงปกไหมคะ หน้าอาจจะเหนื่อยเพราะว่าเดินทางมาไงอยู่บนอยู่บนเครื่องบินเดี๋ยวรอให้นอนให้เพียงพอ นอนให้หน้าฉ่ำวาวเดี๋ยวจะดีเองค่ะนะคะ เวเนก็คือเวเน You still running to become Miss Universe ค่ะ still running to be top five ต้องปกสวยสวยเวเนฉ่ำนางพญาเวอร์อู้ทำไมยิ้มย้อมเลย universe มากทรงผม universe อากับกิริยา นี่อะไรเนี่ยไม่เข้าใจเธอใคร universe มากเลยเวเนอ่ะดูสิ ทุกอย่าง universe หมดเลยอ่ะ my god เวเนเป็น roommate ใครคะมีใครทราบบ้าง Universe จนปฏิเสธไม่ลงเลย คาซัคสถาน คนที่บอกว่าแก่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 เนี่ย คุณไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลย คุณไม่รู้หรอกว่า แต่ละอารยธรรมแต่ละ authentic ความเป็นชาติพันธุ์น่ะ มันแตกต่างเพียงใดเข้าใจไหมนั่นก็แกนี่ก็แกนั่นก็แก๊สนี่ก็แก๊ส เธอก็ส่งแต่กระจกอยู่แต่หน้าตัวเองน่ะหนุ่มสาวหนุ่มสาวอยู่นั่นเอง นี่แหละที่ universe ชอบเชเชหน้าเป็นไงมงอืม อย่าให้พูด ไอ เขียวเหนียวมงค่ะวันนี้เวเนมานะคะ อีเดี๋ยวทำไมเข้ากองยมจังวะ อ่ะน้องอาจจะนั่งเครื่องบินมาค่ะรอให้ก่อนคืนนี้นอนให้พอเลยเดี๋ยวก่อนนะโทรหาเวเนก่อน ฮัลโหลหญิงนอนเลยนะไม่ต้องเล่นมือถือนะเข้าใจไหมไม่ต้องดูรูปต้องดูใครนอนเลยค่ะนอนนอนกินวิตามินค่ะ drip วิตามินนอนกินแล้วก็อมวิตามินเข้าไปแล้วก็มาร์กหน้าเข้าไปค่ะพรุ่งนี้ตื่นมาเลิศเข้าใจไหมคะ comprende โอเค muchas gracias thank you very much รู้เรื่องจบพรุ่งนี้เจอกันใหม่เพราะว่าตอนนี้มันสี่ทุ่มแล้วค่ะเขานอนกันแล้วค่ะหญิงขา นอนบ่มหน้ากันค่ะ เวเนซุเอลาอ้าวโลจริตเลิศ Hi girl เลิศเวเนยังเลิศอยู่สำหรับฉันเลิศค่ะเดี๋ยวรอโดนเธอมึงอีพวกเก๋ๆนั่นแหละอีพวกหนุ่มสาวมึงระวังเถอะเข้าใจไหมเดี๋ยวรอนางขึ้นเวทีเถอะคุณมึงเธอดูนะ เออแก๊สสองคำก็แก๊สสามคำก็แก๊สมันเคยมีมาแล้วนะยะอย่าถ้าประมาทเวเนซุเอลาโอเค เน่ อ่ะอันนี้อ่ะล่าสุดมาเร็ว นี่อุ๊ยทำไมโดนแบบ universe มากเลยอะฟันปาก universe เดิน universe มาก คุณแม่ จริตเจเชเชมากเลยอะเชเช factor เวอร์ เชเช factor มาก หล่อนไม่หล่อนเถียงฉันไม่ชนะหรอกเพราะว่าฉันพูดไงหล่อนแค่พิมพ์ก็ใช่ไหม โอ้โห เชเช factor มากทำไมสวยเลยขนาดนี้อะ อัศวินหญิงนารี ไม่คิดเลยว่าจะมาแบบนี้ เวเน เก๋กูดเรียบดูแพง ไม่คิดเลยว่าจะมาแบบนี้ อึ้งทั้งกองเลยอ่ะ อืม ยังได้อยู่ใช่ไหม นี่ดูเวเนก่อนเร็วมา เวเนไปเวเนเป็น roommate กับสเปนเหรอคะอาคูราเซานี่คูราเซา อ้ายสวยมากลูกแม่เชเช เลิศดูดิ เดี๋ยวลูกรอเบี่ยงข้างสวยๆฉันยังมั่นใจอยู่ว่าเชเชเออเวเนจะเดินปังนะคะ ดูสิ ตราตรึงมากอัศวินหญิงนารี <laughs> อะ เวเนก็คือเวเนค่ะวันนี้วันแรกเธออย่ามาไม่ก็อีดอกวันแรกจะปัดกันตกหรือยังไงฮะ ไม่โอกาสกันเลยได้ไงคะวันแรกมึงจะเอาลงเอาจะเอาเอาให้ได้เลยใช่ไหมวันแรกเนี่ยนี่ขอดูเวเนก่อนเห็นไหมอุ้ยตายแล้วเด่นออกมาจากพุ่มไม้เชียเด่นที่สุดเลยอ่ะอือหือนี่ ยัง top ห้าอยู่ เวเนเป็น roommate กับใครอ่ะเวเนเป็น roommate กับใครนะ เอลเอลซาวาดอร์ป่ะเอลซาวาดอร์
La
เออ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 เป็น roommate กับเอลซาวาดอร์อันนี้เมื่อสองโมงที่อันนี้เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนอนค่ะนอนได้เลยค่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะห้ามเล่นเฟซค่ะนอนค่ะอย่าเผลอสั่ง Grab กินนะไม่ได้นะ อ่ะเซตนี้